สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประเด็นของคุณผู้หญิงโดยตรงเลยนะคะ นั่นก็คือวิธีมัดใจชายด้วยมหาเสน่ห์ที่เราสร้างเองนะคะ แล้วสามารถเห็นผลทันตาด้วยนะคะ มันจะเป็นวิธีแบบไหนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้เรามีเสน่ห์หรือว่ามหาเสน่ห์ที่อยู่ในตัวเรานะคะ แล้วเราสามารถดึงออกมาใช้ได้ นั่นก็คือความมีชีวิตชีวาค่ะ ความมีชีวิตชีวามันเป็นแบบไหนนะคะ มันคือ การที่คนอื่นมองเราแล้วเราดูเป็นธรรมชาติ ดูน่ารักนะคะ ดูไม่เสแสร้งนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ นั่นแหละคือความมีชีวิตชีวาของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เสริมให้เรามีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น นั่นก็คือนิสัยส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ มันจะทำให้คุณดูมีชีวิตชีวาดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูไม่เสแสร้งนะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะคะ มันก็ทำให้ คุณนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ไปในตัวเลยนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องเสแสร้งหรือแกล้งทำนะคะ แต่ถ้าหากคุณนะคะ เป็นคนที่เงียบขรึมล่ะ เป็นคนที่อาย เป็นคนที่ไม่กล้าพูด เป็นคนที่เพื่อนน้อยนะคะ คุณควรทำแบบไหน คุณถึงจะดูมีชีวิตชีวานะคะ คุณก็จะต้องเปลี่ยนนิสัยแค่บางจุดของคุณแค่เท่านั้นเองนะคะ เปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะก็ได้นะคะ โดยการที่คุณนะคะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณจากที่คุณเงียบๆขรึมๆหรือไม่กล้าคุยกับคนอื่นนะคะ ก็อาจจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปคุยกับคนอื่นบ้างนะคะ หรือว่า ไปทำ กิจกรรมกับคนอื่นๆ ร่วมกับคนอื่นๆนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนชวนไปทานข้าว หรือว่าไปทำกิจกรรมอื่นๆ คุณก็ควรที่จะไปบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเก็บตัวเงียบอย่างเดียวนะคะ มันจะทำให้เสน่ห์ในตัวคุณหายไปนะคะ นั่นคือการที่คุณไม่ได้ดึงเสน่ห์ในตัวคุณออกมาใช้นั่นเองค่ะ นอกจากนิสัยของเราแล้วนะคะ มันก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะต้องมีนะคะ แล้วเราก็ควรจะต้องทำเพื่อให้ชีวิตเราดูมีชีวิตชีวานะคะ นั่นก็คือการแต่งตัวนะคะ หรือว่าบุคลิกภาพภายนอกนั่นเองนะคะ แล้วเราจะต้องทำแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นคนเงียบๆขรึมๆหรือเราเป็นคนที่แต่งกายคุมโทน หรือว่าเราเป็นคนที่แต่งกายแบบเซ็กซี่หรือว่าเซ่อๆนะคะ เราควรจะทำแบบไหนเพื่อให้เราดูมีชีวิตชีวา แล้วเราดูเป็นธรรมชาตินะคะ เราก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยของเราแค่บางจุดเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนเซอร์ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เซอร์แล้วจะสกปรกนะคะ ต้องเซอร์แบบสะอาดนะคะ หรือบางครั้งนะคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นลุคอื่นๆ เพื่อให้เขาดูแบบ เฮ้ย ดูน่าตื่นเต้น เอ้ย ผู้หญิงคนนี้ดูแบบไม่ได้เซอร์อย่างเดียวนะ ดูเท่ ดูเซ็กซี่ก็ได้ หรือว่าดูเรียบร้อยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ชีวิตเราดูมีสีสัน ดูมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นนะคะ การแต่งกายเนี่ยเราควรจะเลือกให้เหมาะสมนะคะ กับตัวเราแล้วก็เหมาะสมกับสถานที่ด้วยนะคะ ในการแต่งกายแต่ละครั้งเราจะได้ดูดีนะคะ แล้วดูมีอะไรดูน่ามอง ดูเก๋นะคะ ดูแพงนะคะ ดูเซอร์แต่ว่าสะอาดนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเรารู้จักนะคะว่าการเลือกใส่เสื้อผ้าที่เสริมบุคลิกภาพของเราแล้ว มันก็จะทำให้เราดูดีแล้วก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีนะคะ หลังจากที่เรานะคะดูเป็นคนที่มีชีวิตชีวาแล้วนะคะ ดูเป็นคนที่มีอะไรแล้วนะคะ เราจะต้องทำตัวให้เป็นคนที่มีหลายมิตินะคะ แบบไหนล่ะคะที่เรียกว่าเป็นคนหลายมิติ ไม่ใช่คนเป็นโรคไบโพล่านะคะ แล้วไม่ใช่เป็นคนที่จะต้องข้ามภพไปอีกภพหนึ่งนะคะ ข้ามมิติทะลุมิติไปอีกมิติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ คือเราจะต้องเป็นคนแบบนี้ค่ะ ถ้าเรานะคะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮานะคะ เราก็จะต้องมีมุมอีกมุมหนึ่งหรืออีกด้านหนึ่งของเราด้วยนะคะ เราอาจจะเป็นคนสนุกสนานเฮฮาแต่ว่าเรามีความอบอุ่น หรือว่าเราเป็นคนที่พร้อมจะให้คำปรึกษากับเขาได้ เป็นคนที่ให้ความอบอุ่นของเขาได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่พร้อมที่จะบวก หรือว่าเป็นคนที่พร้อมที่จะแบบว่า ดูแล take care คนอื่นๆนะคะ ให้ความช่วยเหลือคนอื่นๆอะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นคนหลายมิตินะคะ อาจจะเป็นคนที่ เงียบๆครึ้มๆดูน่าเกรงขามก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าหัวเราะ หรือว่าโก๊ะโก๊ะเสมอไปนะคะ เราจะต้องเป็นคนหลายมิติเนี่ยแหละค่ะ มันถึงจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเราดึงดูดให้ผู้ชายเข้ามาหาเรานะคะ เพราะว่าผู้ชายส่วนมากนะคะ เขาไม่ชอบผู้หญิงที่เป็นแบบเดียว อย่างเช่นว่า เป็นคนที่เรียบร้อยก็เรียบร้อยตลอดนะคะ เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาก็สนุกสนานเฮฮาตลอด แล้วไม่มีด้านอื่นๆเลย มันก็ทำให้ชีวิตน่าเบื่อนะคะ แล้วถ้าเกิดเราเป็นคนแบบนั้นนะคะ ก็ให้รีบเปลี่ยนซะนะคะ เปลี่ยนนิสัยของเราแค่นิดเดียวนะคะ แล้วจะทำให้เราดูมีเสน่ห์น่ามองนะคะ น่าศึกษา น่าค้นหานะคะ เป็นยังไงคะกับมหาเสน่ห์นะคะ2ข้อของเรานะคะที่พูดไปนะคะ ลองไปทำดูนะคะ มันได้ผลทันตาเห็นจริงๆนะคะ แล้วลองเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยของเราแค่นิดเดียวนะคะ บางส่วนเท่านั้นนะคะ มันจะทำให้เราดูมีเสน่ห์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ดึงมหาเสน่ห์ที่อยู่ในตัวเราออกมาใช้นะคะ แล้วเราจะได้ผลทันตาค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะฟังนะคะว่าวิธีมัดใจชายนะคะ วิธีมัดใจชายคนที่รักเนี่ยมันต้องทำแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะบอกอีกนะคะว่าวิธีมัดใจชายนะคะ ต้องทำแบบไหนนอกจากที่เรามีเสน่ห์ของเราแล้วนะคะ เราเสริมเสน่ห์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีวิธีแบบไหนที่จะมัดใจเขาให้อยู่หมัดนะคะ Request Room จะบอกให้ฟัง อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรือว่ากด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวผมจะทำนะคะ วิธีมัดใจชายให้ในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำไปทั้ง2ข้อแล้วยังไม่มีความมั่นใจนะคะ อยากได้คาถาอีกนะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะเขียนให้จะตอบเป็นรายบุคคลให้เลยนะคะ ว่าคาถานั้นมีอะไรบ้างนะคะ จะได้กลับไปท่องนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ